สวัสดีครับ ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนวอนใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจะอากไปแล้วจากอีสานบ้านไรไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนะนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยราสะแบงคงรู้ อายเศร้า สำใด ขอเสียงแฟนหมอลำใจเกินร้อยหนาเวทีดังๆในจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  คนขายสัญญาใจไว้กับอายกับอายสั่งมาไล่เจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเกออยู่ผู้เดียว ทั้งที่เอาแต่ก่อนเป็นขีนแห้งหอดจำแรงอายพายางมึงสะแบงเป็นดอกบัวติดหูน้องสุดถนอม มอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบางอายสีแดงเข้มนั่นฮักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตานายครับแต่น้อคนเฮาความผิดหวังจากเจ้าเก็บเตือนนี้เกือบเป็นตายคุณตัวน้องเออ นั่งมือนั่งมองจากสีห้องใส่ผ้าไอ สุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรชัยให้เจ้าสุขา ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เหตุร้ายเหตุนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน ลมหนาวช่วยพัดยอดไผ่โอนเอ็นไหวหัวใจมองมนดวงตะวันจ้องจะลับลายพลหนุ่มน้อยหน้ามนบายแคนเป่ามาหนุ่มน้อยหน้ามนบายแคนเป่ามา
ลมหนาวช่วยพัดยอดไผ่ สาวสำน้ ยหัวใจผวา เสียงแคนเล่นแปรแย่มา อกสาวบ้านนา สิบาคลั่งตาย อกสาวบ้านนา สิบาคลั่งตาย
มนเสียงแค้นผู้บ่าวเมืองสารคาม
บ่ได้เป่าโดนเป่าเป็นอยู่บ่
คือทอดจนใจเป็นตังคือทอดสาวอยู่เมื่อสร้างอยากมาถามมาไทยรู้หรือเปล่าผู้บ่าวเป็นไข่ใจ อดบ่ร้นทนบ่ได้หัวใจมันห่ำหอน
ใคร แมนบอ
หัวใจมันห่ำหอน แอนอรดี
จ้า
อายนี่มาจากทางกำโนนสแบงข้ามบ้านเกิดพี สู่บ่มีสีซอนแฟนอายกับบ่มี
อีหยังก่อ
สู่บ่ซ่อนแฟนอายกับบ่มีเป็นบาวด้วยเนี่ย
แมนอีหลีติโสดติเดเด
คือทอด คือทอดคือทอด คือทอดผู้สาวชื่อว่าแอนอรดีนี่แหม
บอกไปอีกล่ะ แมนบอ
บ่ได้พอกันโดนแล้วหูจักบ่ว่าเดี๋ยวนี้กินข้าวก็บ่แสบนอนก็บ่หลับเดี๋ยวเบิ่งแหน่จอยหมดล่ะ
เอาอีหลีติเดี๋ยวนี้ อย่าว่าจังสันจังสี่ทอ
แอน
ได้ยินข่าวอยู่เด้แม่นหยังคือเอิญถูเท่ <laughs> อยู่นี่ล่ะจ้าบ่เสียไปใส่ดอก
เอา ย่านลืมซื้อเนาะ
ยังไปเข้าห้องน้ำก็เอิญได้เดี๋ยวนี้
อรดี
จ้า
ความอายคือทอดเจ้าบ่มีหยังสิมาทอคือทอดหลายคือทอดกระดอกินบ่ได้อยู่บ่เป็นบุญตัว
แม่นอีหลีที่อายได้ยินอยู่เด้ ผู้หนึ่งบ่ค่อยได้อยู่ทางอีสานน่ะนะ ได้ยินข่าวอยู่ได้ว่าร้อยเหรียญสาวติ
สาวทั้งใดล่ะ
เอาจักแล้ว
แม่นผู้ใดซาด้วยเนี่ย
นี่เด้พี่น้องบ้านโน้นสะแบงนี่เดซา
โอ้ยอันเพิ่นซาอยู่แล้วล่ะพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยเพิ่นซาอยู่แล้ว
เด้ พี่น้องบ้านเอบีกับเว้าคือกัน
สายจอบนะบอก
สายจอบ แม่นอีหลีบ่ให้ถามแน่
บ่แมน
ติ
คือต่อแต่ผู้เดียวนี่ล่ะฮักเดียวใจเดียว
อย่าบอกให้ขึ้นหลายทอ คนยังอยู่ไกลกันอยู่
ลมหนาวช่วยพัดยอดไผ่หากอ้ายหนีไกลหัวใจอย่าเป็น อื่น
รับรองน้องบ่ให้คมคือ
พอรุ่งเช้าตื่นน้องอย่าลืมเสียงแค่
ชายอื่นหมื่นแสนน้องบ่เลี้ยว บ่แล